เออร์ลิง ฮาลันด์มีฝีเท้าที่เทียบเท่ากับเลโอเนล Messi และคริสเตียโน โรนัลโดแล้วหรือยังครับโอ้จากเกมเมื่อวานนะฮะที่อัดเซาท์แฮมป์ตันซะ ไม่เหลือซากเลยนะครับ4-1นะครับโดยฮาลันด์เนี่ยได้ฉลองการยิงครบ30ประตูของเจ้าตัวด้วยนะจากการลงเล่นเพียงแค่27นัดเท่านั้นเอง แต่ยิงไป30ประตูแล้วนะคืออันนี้นี่ยังมีบางนัดที่เขาไม่ค่อยได้ยิงด้วยนะฮะจะมีบางนัดที่เขาโดนแก้บั๊กด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังยิงได้เกินจำนวนนัดที่ลงเล่นอยู่ดีนะถือว่าสุดตีนเลยก็ว่าได้แล้วก็ฉลองการยิงครบ30ประตูของตัวเองนะด้วยลูกยิงแบบแปลกๆนิดนึงนะครับกึ่งกึ่ง volley กึ่งกึ่ง half volley นะครับแต่ว่า เท่าที่เห็นเนี่ยคือเป็นลูกที่ยิงแบบยากมากเลยนะเพราะเป็นลูกที่ยิงจังหวะเดียวนะครับลูกลอยมาแล้วเจ้าตัวก็กระโดด volley เท้าซ้ายเข้าไปนะครับสวยก็ถือว่าสวยสวยมากเลยแหละเป็นลูกที่เฉลิมฉลองครบ30ประตูของตัวเองได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งท้ายเกมเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ออกมาชื่นชมกองหน้าสุดที่รักของตัวเองแบบเต็มเหนียวเลยก็ว่าได้นะโดยได้บอกว่าตอนนี้ฮาลันเนี่ยได้ขึ้นมาเทียบเท่ากับเลโอเนล Messi และคริสเตียโน โรนัลโดแล้วนะครับซึ่งเขาภูมิใจมากๆเลยในตัวของศิษย์รักคนนี้นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาเชื่อว่าฮาลันจะต้องก้าวข้าม Messi โรนัลโดแน่นอนเลยครับ ถ้ามองในแง่ของการทำประตูเนี่ยจำนวนประตูเนี่ยมีสิทธิ์อยู่นะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าช่วง peak ของโรนัลโดและ Messi เนี่ย เขาเคยทำได้ถึงโอ้แข่งกันทำอ่ะฤดูกาลละ 50-60 ประตูนี่แบบเป็นว่าเล่นนะ <laughs> เป็นว่าเล่นเลยนะครับแล้วบวกกับ skill ส่วนตัวของทั้งคู่นี่เรียกได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยตั้งแต่อายุ20ถึงอายุ25เนี่ยทั้งคู่นี่ประเภทที่ว่า 2-1 เอาไม่อยู่ทั้งคู่เลยนะโรนัลโดช่วงนั้นก็พิวมากนะครับ Messi นี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะชงเองกินเองได้ทั้งคู่นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบในแง่ของการจบสกอร์อาจจะสามารถที่จะไปเทียบเท่า Messi และโรนัลโดได้ถ้าเกิดจะบอกว่า เทียบเท่าเลยในทุกๆอย่างไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางผมว่ามันเทียบกันไม่ได้สองคนนี้คือปรากฏการณ์แห่งศตวรรษนะครับคือปรากฏการณ์ของวงการฟุตบอลแห่งทศวรรษแล้วนะครับสำหรับ Messi และโรนัลโดนะครับน่าจะไม่มีใครเทียบได้นะตอนนี้นะไม่รู้อีกกี่ปีจะมีใครเทียบ2คนนี้ได้หรือเปล่านะซึ่งเป๊ปก็ออกมาอวยตามระเบียบนะครับเขายังแอบที่จะเก็บสถิติ Messi ไว้อยู่เลยนะครับโดยที่จะไม่ให้ฮาลันยิงเกิน Messi นะ <laughs> คือแบบเห็นจะยิงเกินก็เปลี่ยนตัวออกเปลี่ยนตัวออกอันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคือฝรั่งเขาก็มาแซวกันนะว่าเป๊ปเนี่ยไม่อยากให้ฮาลันยิงแซง Messi นะครับก็เลยแบบแอบถอดฮาลันไว้เก็บไว้นะไม่ให้ยิงเกินนะครับก็ตามนั้นครับจากที่เห็นตอนนี้ก็ไม่มีใครที่จะยิงระเบิดระเบ้อเท่ากับจอมันบูอีกแล้วนะฮะลุ้นทะลุ40ประตูแน่นอนฤดูกาลนี้นะสำหรับฮาลันนะไม่ต้องสืบเลยนะฮะณชั่วโมงนี้ในพรีเมียร์ลีกก็ไม่มีใครร้อนแรงเท่าเขาแล้วครับไม่รู้จะฝากผีฝากไข้ให้ใครไปยิงแซงเขาได้นะฮะคว้ารางวัลรองเท้าทองคำแน่นอนครับสำหรับแฟนๆเรือใบตอนนี้น่าจะไปลุ้นดีกว่าว่าในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะสามารถไปได้ลึกถึงแค่ไหนนะเพราะว่าเป็นถ้วยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย กระหายเหลือเกินอยากจะได้เหลือเกินนะครับกับถ้วยแชมเปี้ยนลีกนี้นะครับดูครับว่า ความเก่งกาจของเออร์ลิงฮาลันด์เนี่ยและความกระหายของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะสามารถคว้าแชมเปี้ยนลีกมาได้ไหมนะครับที่รู้ตอนนี้เนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าจะเสร็จอาร์เซนอลแล้วแหละต้องแช่งอ่ะ <laughs> เหลือแต่ต้องแช่งให้อาร์เซนอลสะดุดขาตัวเองนะครับแมนซิตี้ถึงจะสามารถที่จะแซงได้นะครับณตอนนี้นะครับก็วันนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะเยอะมากเป็นพิเศษนะ <laughs> เพื่อให้ช่วยตัดแต้มอาร์เซนอลให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาใจช่วยลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับในการที่จะตัดแต้มอาร์เซนอลให้ได้นะครับ